สุระเกษตรฟาร์ม สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงวิธีการทำน้ำหมักหน่อกล้วยจ้า เอาไปเบิงวัตถุดิบกันเลยค่ะพี่น้อง วัตถุดิบเขาก็มีหน่อกล้วยค่ะพี่น้อง อันนี้หน่อประมาณนี้เด้อพี่น้อง ประมาณเพียงเอวเขานี่แหละกำลังพอดีเขาก็คนมาเลยพอได้มาแล้วเขาก็เอามา หั่นละบัดนี้พี่น้อง ตัดหน่อมาแล้วมาหั่นกะประมาณว่าห้ากิโล เสร็จแล้วก็สับให้มันมุนๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเท่าที่พี่น้องเท่าเท่าที่เฮาสิเฮ็ดให้มันมุนได้น่ะพี่น้อง มันแห้งแห้งมุนดีแห้งละเอียดดีมันแห้งก็สิย่อยไวดี ส่วนผสมก็มีดังนี้เด้อพี่น้องหน่อกล้วยเฮาที่สับแล้วนะพี่น้องห้ากิโล ประโยชน์ของหน่อกล้วยก็สิช่วยยับยั้งเชื้อราป้องกันโรคพืช แล้วก็ มีสารออกซินพี่น้องเร่งการเจริญเติบโตทุกส่วนนะแล้วก็ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดินให้ดินโปร่งดินร่วนซุยเด้อสำหรับหน่อกล้วย ต่อมาก็เป็นปูนาเด้อพี่น้อง ปูนานี่เฮาตำเรียบร้อยแล้ว ประมาณหนึ่งกิโล ประโยชน์ของปูนานี่ก็สิให้แคลเซียม โปรตีนพี่น้องพอย่อยสลายแล้วก็สิกลายเป็นไนโตรเจนสิเป็นอาหารหลักของพืชเลยค่ะ ต่อมาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสองหน่วยเด้อพี่น้อง น้ำมะพร้าวนี่ก็มีสารไซโตคินินเร่งการแตกหน่อเด้อ ต่อมาก็เป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงสองกิโลค่ะพี่น้อง อันนี้ไว้เป็นอาหารจุลินทรีย์ และก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนี่ก็คือมีจุลินทรีย์ช่วยให้ย่อยสลายวัตถุดิบที่เราเอามาผสมกันนี่ละมื้อนี้เราใส่ขวดน้อยห้าขวดพี่น้องถ้ามีขวดใหญ่ก็ใส่จากสองขวด ส่วนผสมหลักๆก็มีซ้ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำเปล่าอีกห้าลิตรเด้อจ้า ไปปะนี้พี่น้อง ไปผสมกันเลย
มาพี่น้องวันนี้เขามาเริ่มเลยบัดนี้ ใส่น้ำตาลทรายไปเลย สองกิโลน้ำเขาใส่ประมาณ ห้าลิตรก่อนเด้อพี่น้องใส่ห้าลิตรก่อน นี่เทน้ำตาล เทน้ำตาลทรายแดงลงไปเลย สองกิโล โคเลโคเลโคเล สมให้น้ำตาลละลายนะพี่น้อง มาน้ำตาลละลายแล้ววันนี้เขาใส่ น้ำมะพร้าวลงไปเลยพี่น้อง น้ำมะพร้าว ใส่น้ำข้าวแล้วก็ใส่ นมเปรี้ยวเด้อพี่น้องนมเปรี้ยว อ่ะนมเปรี้ยวใส่ไปเบิดพี่น้องห้าขวด โอ้ กระเด็นกระเด็น ใส่นมเปรี้ยวไปแล้วก็ สม ให้เข้ากันอีกรอบนึงพี่น้อง ใส่นมเปรี้ยวเพื่อ ให้จุลินทรีย์นะพี่น้องให้จุลินทรีย์ไป ซอยย่อย ย่อยปูย่อยต้นกล้วยเขา อ่า น้ำตาลเขาก็ใส่ลงไปให้เป็นอาหารจุลินทรีย์พี่น้อง ผสมผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเขาก็ใส่ ใส่ปูพี่น้อง ปูที่เขาตำแล้วนะ ใส่ลงไปเลย ปูหนึ่งกิโล แล้วก็ผสมพี่น้อง ปูนี่เขาที่ได้ ทั้งโปรตีนและแคลเซียมจาก กระดองเขาด้วยครับปูเนี่ย มันย่อย แคลเซียมที่ซอยให้ต้นพืชเขา แข็งแรงผนังเซลล์มันแข็งแรง ป้องกันโรคแมลงได้ดี โปรตีนก็ ย่อยแล้วก็สิได้ไนโตรเจน ช่วยให้พืชงาม ผสมผสม ผสมให้เข้ากันดีปุ๊บบัดนี้ เหลือแต่หยวกกล้วยเขาก็ใส่ไปเลยพี่น้อง กล้วย ผสมผสม ยัดลงไปพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้ปุ๊บ เจ็ดมื้อแรกนี่เขาเขาจะเปิดถังออกมา มากลับซุมื้อเพื่อให้ระบายแก๊สได้พี่น้องเจ็ดมื้อแรกเด้อ นี่เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้เวลาประมาณ เดือนหนึ่งเขาก็มาเช็คเบิ้งเท่านึงถ้าเราใส่นมเปรี้ยวหลายนี่มันก็ มันก็สิเป็นเร็วพี่น้องมันก็สิย่อยเร็ว เขาก็สิได้ใส่เร็วถ้าเราใส่หน่อยมันก็ใส่เวลาโดน ปิดฝาถังเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เขาเอาไปเก็บเด้อพี่น้อง เก็บเขาหาที่เก็บไว้ในที่ห่มบ่ให้ถูกแดดเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้ำหมักหน่อกล้วยของเรา เอาละคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง สิได้บ่พลาดสาระดีๆนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ